อันนี้เป็นเครื่องอบผ้า LG นะ เดี๋ยวจะ ลองอบจริง สภาพภายนอกก็มีรอยถลอกนิดหน่อย ภาพภายใน เครื่องใหม่นะ ยังไม่ได้ใช้ดูแล้ว เดี๋ยวจะลองอบจริง เพราะว่าเราก็เพิ่งได้มา ดู จากสภาพก็ค่อนข้างใหม่ รอยก็จะเป็นรอยถลอกนิดหน่อยนะ อยู่ด้านในมองไม่เห็น ส่วนรอยนี่ก็นิดหน่อย ก็ มีรอยด้านหลัง รอยแต่ไม่มีผลกับเครื่องการใช้งาน มันก็ดูก็ สวยสมบูรณ์ นี่ผ้าที่จะลองอบ วันนี้เวลาที่เครื่องมันลงว่า 1 ชั่วโมง 45 นาที แต่จริงๆไม่ใช่เวลาจริง อบผ้าแค่นี้มันไม่ถึงชั่วโมง เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเวลาจริงเท่าไหร่เดี๋ยวขอดู ตอนนี้เวลาจริงมัน 10 โมง 38เดี๋ยวมาดูตอนจบว่า มันใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เวลาจริง 11 โมง 36แล้วครับ เวลาที่เครื่องเหลือ 42 เครื่องยังทำงานอยู่แต่รู้สึกเหมือนผ้าแห้งแล้วเพราะมันลอยมาข้างหน้า มันลอยมาข้างหน้าสะท้อนแสงพอดี ทดลองดูผ้า โอเค